สวัสดีครับท่านประธานสวัสดีทุกคน,กคนช่วงนี้งานในโครงการเป็นไงบ้างอะก็ราบรื่นดีครับท่านประธานอืมดีละสถานการณ์แบบน,นี้ลำบาก่อยนะเอ,อเช่นพอดีวันนี้ผมมีงานเลี้ยงรุ่นกับเพืนะ่อนอะเดี๋ยวคุณช่วยไปเตรียมชุดทำดา้ายของชุหน,นึง่งผมไม่อยากแต่งตัวทางการเกินไปผมไม่เพื่อนๆได้ครับท่านประธานฮัลโหลครับแม่ที่คุยกันไว้ว่าจะให้ผมกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ในว,วันเกิดแม่ช่วงนี้ก็โควิดด้วยผมได้เริ่มนตำแหน่งเป็นผู้จัดจการแล้วนะคะแม่ก็เลยต้องเร่งงานให้เสร็จก็เลยไม่ได้กลับบ้านผมอยู่ตรงนี้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมกินดีอยู่ดีทุกวันเลยนะครับผมได้เป็นผู้จัดจการแล้วนะเดี๋ยวผมไปเร่งงานให้เสร็จก่อนนะแม่ ค้าแม่แม่ดูแลสุขภาพด้วยล่ะรักแม่นะน้องวันนี้เป็นวันหยุดไม่ใช่เหรอทำไมน้องมาทำงานล่ะคุณเป็นก็เป็นประธานบริษัทของเราเองเห็นผู้จัดการบอกว่าน้องเป็นคนที่ทำงานดีมาก นี่ถือว่าเป็นโบนัสที่บริษัทให้นะแต่ว่าผมขออะไรอยากสิได้ครับเดี๋ยวคุณถอดเสื้อผ้าชุดนี้ไว้ให้ผมครับข,<อ>ของทำทำทาน,ทาน,ทาน ว่าแต่ท่านประธานทําไมถึงต้องเอาเงินให้กับชายคนนั้นแล้วท่านประธานทําไมต้องแต่งตัวแบบนี้ครับคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ควรที่จะได้รับเคารพและนับถือตอนที่ผมทํางานใหม่ๆผมก็เหมือนกับเขามันทําให้ผมรู้ว่าอะไรคือความลําบากความอดทนผมหวังว่าพนักง,งานในบริษัทเราทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นรายได้ได้มากขึ้น ส่วนทำไมผมถึงใส่เสื้อตัวนี้เดี๋ยวคุณก็รู้ไปเราไปดูงานกันต่อใช่ดีเลยล่ะสวัสดีครับหัวหน้ามาได้ไงครับทำไมไม่บอกผมก่อนผมจะได้ให้รูกน้องไปรับอ๋อไม่เป็นไรคุณทำงานในส่วนของคุณก็พอละหัวหน้าครับ ได้ขาว่าท่านประธานกางจะกลับมาจากต่างประเทศขอหน้าพอจะพาให้ผมไปเจอหน่อยได้ไหมครับได้สิแล้วนี่คือท่านประธานของเรา <c oughs> เอท่านประธานของเราอีกสองวันเดี๋ยวจะกลับมา <c oughs> ในจจำลรงไม่ได้เหรอโชค <c oughs> อ๋อ แกเป็นหัวหน้าห้องต่อโมโต้นใช่ไหมนี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอ๋อพอดีตอนนี้เรามาฝึกง,งานกับบริษัทพี่น้องไทยนะวันนี้มาตามดูงานกับหัวหน้างั้นแกก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะหัวหน้าครับวันนี้ผมมีงานเลี้ยงรุ่นวันนี้ผมขอลานหนึ่งวันนะครับได้สิเออแกก็อย่ายลืมมาล่ะงานเลี้ยงรุ่นะ่ะได้สิ นั่นกันที่ไหนเดี๋ยวเราตามไปพตัตคันที่รู้ที่สุดในเชียงใหม่ตูลูกได้เราจะตามไปพอนะ้ครับผมขอตัวก่อนนะครับโอเคไ๊วเจอกันเออ่ท่านประธานครับท่านจะไปจริงๆหรอครับการเป็นเพื่อนความสัมพันธ์สำคัญที่สุดอย่าไปใส่ใจ ยอดฐาบรรดาศักดิ์อย่าลืมและเง่างเราว่าเรามาจากไหนขอโทษครับคนงานจากไหนเนี่ยเดินไม่ดูทางเลยอ้อยพี่เธอใช่ไหม แกเป็นใครทำไมรู้จักฉันด้วยเราฟู่ไงจอ้จำเราไม่ได้หรออ๋อไอ้ฟู่ที่เป็นหัวหน้าห้องตอนอยู่มอตน้นแล้วตอนนี้ทำไมเป็นคนงานก่อสร้างกระจกกระจอกล่ะโอ้ทำไมเธอพูดจาไม่พอเลยอะ่ะเมื่อก่อนเธอไม่ใช่คนแบบนี้นี่ ก็ดูสารรูปแกตอนนี้สิแต่งตัวแบบนี้ยังมีหน้ามางานเลี้ยงรุ่นอีกหรอก็ผมเพิ่งเลิกงานานะไม่ทันเปลี่ยนอ่ะแกอย่ามาอ้างเลยแกรู้ไหมวันนี้เพื่อนแต่ละคนที่มาเป็นอะไรกันบ้างอันนี้เราไม่รู้นะฉันจะบอกแกไว้เลยนะเพื่อนที่มางานในวันนี้อ่ะ ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจก็ล้วนแล้วแต่มีหน้ามีตาในสังคมทั้งนั้นเอาเหรอแล้วแกคิดว่าไงล่ะเป็นคนงานก่อสร้างแล้วมางานเลี้ยงรุ่นไม่เจียมตัวเลยนะออยถ้าเธอจะพูดขนาดนี้แล้ว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วล่ะแกจะไปไหนประตูทางออกอยู่ทางโน้น อ้อยเราไม่เจอกันมาเป็นสิบปีทำไมเธอเปลี่ยนเป็นคนแบบนี้เธอไม่ต้อนรับเราไม่ได้แปลว่าเพื่อนคนอื่นเ็อจะไม่ต้อนรับเรานะเธอทำอะไรกันอ่ะทำไมยังไม่เข้าไปข้างในเธอมาพอดีเลยเธอดูหัวนหน้าห้องเราสิตอนนี้ลกยเป็นคนงานก่อสร้างไปซะละเอาหัวนหน้าห้องคิดไม่ถึงเลยนะว่านายจะมาด้วยอะ่ะไม่เจอกันตั้งนานเลย ไม่เจอกันตั้งนานเลยเราเป็นไงบ้างสบายดีไหม <c oughs> ดีอะไรกันดูจากสารรูปการแต่งตัวสิ <c oughs> อ๋อลืมไปว่าตอนเรียนน่ะแกสองคนนั่งด้วยกันนี่อ้อยทำไมเธอพูดใจอย่างนั้นอะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ทุกคนขอโทษนะที่มาช้าขอโทษด้วยนะหัวหน้าพอดีเมื่อกี้ไม่ทันระวังมือเลยเผลอไปโดนแต่ฉันว่า นายนั่งพื้นน่าจะเหมาะกว่านะเราว่าเราคิดถูกแล้วแหละเราแต่งตัวมาแบบนี้หัวหน้าห้องมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแกไม่รู้เหรอว่าแกไม่เหมาะสมกับที่นี่ใช่งานเลี้ยงเพื่อนวันนี้ไม่มีใครเชิญแกแกควรผสมปูนอยู่ที่ก่อสร้างจะมาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้สินะว่าเพื่อนแต่ละคนอนะ่ะทํางานอะไรฉันจะบอกให้นะหงการกุ้ยเป็นถึงผู้จัดการบริษัทส่วนจุกับเชอร์ก็เ,เป็นเลขาของเขาทั้งสาคนแล้วมีอีกคนนึงแกค,คงจำได้เขาเป็นถึงผู้จัดการบริษัทยักษ์ใหญ่ไปไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตาเอาหรอ อ้ยแล้วเธอล่ะฉันหรอโชคเขาใจดีให้ฉันเป็นเลขาของเขาใช่หรอที่ผมรู้มาผู้จัดการบริษัททีวีเขาไม่มีเลขานีิคนก่อสร้างแบบแกจะไปรู้อะไรอ้ยเธออยาโกรธเลยคนแบบเนี้ยเธอพูดไปมันก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก <c oughs> คุยรายการสนุนสนานกันเชียวไม่โชบมาแล้วกคนบกมาแล้วทำไมขึ้นมาล่ะคะอ๋อต้องขอโทษด้วยครับพอได้รถติดพี่ก็เลยมาใส่นี่หน่อยเช้นั่งก่อนครับอ้าวนี่เกล์มาด้วยเหรอไอฟู่อ่ะเปน็นคนงานกอ่อสร้างในบริษัทผมรูปร่างตัวเล็กทำงานหนักแบบนี้ ที่บ้านคุณมีปัญหาสินะงานเอางี้เดี๋ยวผมอาสาเปิดรับบริจาคทุกคนบริจาคเงินให้ไอ้ฟู่หน่อยดีไหมดีดีดีเป็นความที่ดีมากเลยค่ะไม่เป็นไรครับทุกคนขอบคุณในน้ำใจของโชคนะดูสิไม่ให้เกียดโชคเลยไม่พูดละไม่พูรัเดี๋ยวกินกันเถอะ มามาจงกลียอาจงกลวจงกลวจงกลว,วกลว,ว,ลวฉันว่าแกน่าจะกลับไปได้แล้วนะดูสิไม่มีใครสนใจแกหรอกแกไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวกับพวกเราแกจะฝืนอยู่ไปทำไมผู้ถูกเราอยู่กันคนละสังคมแกจะเพื่อนยังเข้ามาทำไมวะวันนี้ทุกคนทำให้ผมรู้อะไรหลายๆอย่าง เพิ่รู้เหรอมามา,มาทุกคนดึงกันต่อีอย่าไปสนใจมันมา,<อ>าชุวเจ้เาในส่ยตาทุกคนอ่ะมีแค่เงิน,นกับฐานะนั่นหรอสิ่งที่ทุกคนทำกับผมในวันนี้ผมไม่คิดอะไรอ่ะแต่ทุกคนจำไว้นะว่าคนเรามีขึ้นมีลง คุณได้ดีมากสมแล้วที่เป็นหัวหน้าห้องดีดีทุกคนปรบมือรีบกลับบ้านไปได้แล้วจะอยู่ให้ไข่ขี่หน้าทำไมอีกไอ้ฟูแกรู้ไหมว่าสาังคมตอนนี้มันเป็นแบบไหนโชคลองพูดมาฟังดูสิงั้นฉันจะสอนอะไรให้แก ไม่มีเงินไม่มีเส้นสายใครเขาอยากเป็นเพื่อนแกใช่ไหมทุกคนใช่ใช,ใช่ชอบพูดถูกไม่มีเงินไม่มีเส้นสายไม่มีใครนักแกเป็นเพื่อนหรอกถูกต้องวันนี้ผมมีความสุขมากมือนี้ผมเลี้ยงเองเดี๋ยวก่อนมือนี้จะให้โชคเ,เ,เลี้ยงได้ยังไงเพื่อหลีกเลี่ยงมีคนมากินฟรี พวกเราหากันดีกว่าวิธีนี้ดีทุกคนว่าอย่างไงได้เรานานๆเจอกันทีตามคนต่าง,างจ่ายวิธีนี้มันห่างเหมือนกันมากเลยนะความหมายของแกคือไม่มีเงินใจ่ายใช่ไหมแกไม่อยากจ่ายอยากกินฟรีสิจูเราไม่ได้หมายความ่างนั้นนะเขาจะผิดแล้ว ฉันจะบอกอะไรแกนะที่นี่แกไม่ไม,ไมีสิทธิ์จะพูดไอ้ฟู้ยุทธพันตอนนี้มันน่าสมเพชว่ะเอางี้กูให้มึงโอกาสหาเงินลอดขากูห <discovery> นึ่งรอบให้มึงสองหมื่นลอดสิสองหมื่นตอนหนึ่งครั้งเองนะ รอเลยสิรอเลยรอเลยเลยรอดรสิโจนายคิดว่านายมีเงินแล้วนายจะจ้างแกใครก็ได้งั้นเหรอนายเชื่อไหมว่าเราสามารถทำให้ในายไม่เหลืออะไรเลยนี่แกง้อหรือเปล่านี่เป็นวิธีการหาเงินแกอะไรนะเรางงมันเหรอนี่ทุกคนคิดว่ามีเงินแล้วสามารถเหยยบย่ำสักิสีใครก็ได้งั้นเหรอแกพูดถูกพูดดีๆกับแกไม่ชอบ นั้นเอาดีไปโอเคเราจะไปดูกันจะดูซิว่ามึงแน่สักแค่ไหนมาที่ร,รัฐการตัวรู้เลยนะน่ารู้จักที่ตอบที่สูงทุกคนไม่ต้องสนใจมาน ปเป็นไรไปร่ะเขาเขาคือคุณอยากเจอท่านประธานไม่ใช่เหรอเขานี่ไงเป็นท่านประธานของเราไอ้ฟู่เนี่ยนะเป็นประธานเขาเป็นคนก่อสร้นะไปไปางของบริษันะไปไปท,ทไม่ไมใช่เหรอทำไมมึงตกใจกันเหรอ กูนี่แหละาารรประธานบริษัททีวีทีเป็นประธานจริงหมอยังไม่รู้ว่าพี่คือท่านประธานขาชอจริงจริงนะครับพอแล้วเพื่อนทุกคนในวันนี้ทำให้ผมผิดหวังมากโชคกูผิดหวังในตัวมึงมากกูทำให้มึงขึ้นได้กูก็ทำให้มึงลงได้กูจะทำให้มึงไม่มีที่ยืนในสังคม ัค,ครบให้โอกาสผมสักครั้งนะครับมึงยังมีหน้ามาขอโอกาสอีกเหรอทุกคนเห็นว่าผมไม่มีเงินใส่เสื้อคนงานก่อสร้างแล้วมาพูดจาดูดถูกกันเพื่อนทุกคนที่อยู่ตรงนี้มีใครบ้างที่ผมไม่เคยช่วยผมจะบอกไว้เลยนะเป็นเพื่อนกันอะเรามีคุณค่าเท่าเทียมกันไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าใครไม่มีใครต่ำต้อยไปกว่ากัน